สบายครับวันนี้ ชิวๆ
เอาอะไรดี ก็เตยร้องอะไรครับผมว่าไอ้อันเนี้ย
ผมเหรอครับ
ไม่ค่อยน่า หรือไม่
ไม่รู้เหมือนกันครับเล่นอะไรดีครับเราเล่นเสียงดวงกันเมื่อวานผมเล่นเพลงหนึ่งเมื่อวานผมไปหัวหินมาครับแล้วก็
ครับ
มีคนขอเพลงหนึ่งขึ้นมาแล้วผมว่ามันก็มันก็ มันก็เจ๋งดีแต่ว่าเราเมื่อวานเราเล่นเป็นครั้งแรกไง
อืม
ก็มีแบบผิดผิดถูกถูกบ้าง
ครับ
แต่วันนี้เนี่ย ผมไว้ใจคุณได้ไหมครับเม้ง นะครับเดี๋ยวนี้ผมลองเล่นดูเออมามามาขอลองเล่นหน่อย ต้องงี้แหละ
ทำไมหน้าพี่เล
เล่นได้เหรอโอ้โหเม้งเครียดนะครับ ผมเล่นเพลงนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ
ฉันเฝ้าถามความสุขอยู่ที่ไหน ฉากที่เขาเดินผ่านฉันเข้ามา บอกกับฉันขอร่มสักคำแต่ว่าที่มือเขาก็มีหนึ่งคำ แปลกไป ท่ามกลางหยดฝนโปรยปลายเขาก็ถามฉันว่าอยากสุขไหม ลองผูกร่มไปยืนในเต็นท์สักพักหนึ่ง และเงยหน้ามองวันเวลามองหยดน้ำที่มันกระทบตายังเปียกอยู่ใช่ไหม เมื่อไม่มีฝน บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนฉันมองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่างอาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือร่องลอยปลิวอยู่แค่นั้นสุขที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหนเพียงแค่นี้เอง ยิ้มฉันยิ้มมากกว่าทุกครั้ง สุขที่ฉันตามหามาแสนนานอยู่ตรงนี้แค่เพียงเข้าใจอย่าไปยึดถือมันและกอดไว้แค่ร่มเท่านั้น เท่านั้นบนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนถ้ามองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่างอาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือร่องลอยปลิวอยู่แค่นั้นสุขที่เคยเดินทางตามหามานาน ไม่ได้ไกลที่ไหนอย่าไปยึดอย่าไปถืออย่าไปเอามันอะไรเขาจะไม่เสีย อุ้ยร้องผิดอ่ะ ฉันเห็นเธอถือร่มผ่านมาเต็มไปด้วยร่องรอยและคราบน้ำตาฉันยังเห็นแล้วมันปวดใจไม่ใช่เพียงแค่เธอที่ถูกอ๋อฉันนั้นคือเธอถือร่มอยู่นะ ลองกันเธอลองโยนร่มที่ถือเอาไว้นะ โยนมันออกไป บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนเธอมองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่างอาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือร่มลอยปลิวอยู่แค่นั้นสุขที่เคยเดินทางตามหามันได้ไม่ได้ไกลที่ไหนอย่าไปยึดอย่าไปถืออย่าไปเอามาก่อนให้เขาจะไม่เสียใจตลอดชีวิตต้องผ่านพ้นกับการเปลี่ยนแปลงจะทุกข์จะสุขแค่ไหนก็อยู่ที่จะมอง
สุดยอดเลยเป็นไงล่ะ เป็นไง
โอ้สุดยอดเลย
ไม่มีการเตรียมกันแบบดีๆมาก่อนเดี๋ยวมันไม่ลุ้นไง นี่คือชีวิตไง
นี่ก็ลุ้นไปนิดนึงนะ
ตามเขาเรียกว่าคอนเซ็ปต์ของ Trailblazer เลยนะ
ไม่ต้องพึ่งโชค <laughs> ใจถึงไปถึง
ไม่ ไปเลยไม่ต้องซ้อมมองหน้ากันเฉยๆเพลงนี้เคยได้ยินไหม ไปเลยไม่ต้องพึ่งโชค เป็นไงสุดยอด
ก็มีขู่ขระบ้างครับ
มีใครอยากฟังเพลงอะไรแปลกๆก็ ขอมาตรงนี้เลยครับผมไม่อยากไม่ต้องพึ่งโชควันนี้สักวันหนึ่ง อย่าขอพวกแบบเหมยฮัวหรือว่าแบบ อะไรเพลงยากๆที่แบบมันเกิน เกินกำลังอ่ะ มีไหมมีไหมมีใครอยากฟังอะไรไหม คนที่เจ็ดกว่า